จะขายพวกไปแล้วบอกตัวนี้
ดูดูดูความที่เธอดื้อด้านนะ เออ ดีว่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เออ มาเอากับมือลูกชายไปแล้วเว้ย
เออเอากลับบ้านไปเลย มีเยอะจัด เอาปงดักหนูไปจัดดักดักเอากลับบ้าน
ตำรวจจับไหมอ่ะ
ฮะ
ตำรวจจับไหมอ่ะ
จับ
กลัวไม่ใช่อะไรหรอก
แต่อยู่แถวนี้ก็ไม่มีใครกล้ากินนะถ้าอยู่บ้านนอกหมดนะ
เนาะว้าไม่เหลือ
เอาฉีกขนุนให้เขากินดิส้มก็ได้ ฉีกให้เขาหน่อยนึงเนื้อ เอออย่างนั้นก็ได้นั่นของโปรดนั่นของโปรด
กินอยู่
เอาให้ถึง ของโปรดเขา
เมื่อกี้ขนุนเหรอเมื่อกี้ยังกินขนุนอยู่เลย
เรียกพวกมาอีกไว้ญาติเต็มเลยบนต้นมะพร้าว
<laughs> ต้องเรียกยายมาแล้ว